นะครับ เกือบเราจะกลับมาได้นะฮะสำหรับทางด้านของก้องชัย
ครับสวัสดีครับ ครับผม
โอ้โหไฟนี้ต้องบอกว่าสุดระทึกจริงๆนะครับ หายหน้าหายตาไปนานสำหรับ ONE ลุมพินี
ครับผม
กี่เดือน
ประมาณ3 เดือนได้ครับ
ไปไหนมา
ก็ <laughs> โดนน็อกครับ <laughs> ครับผม
นะฮะ ก็เลยต้องพักไปพอสมควรเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับผม
นะฮะงวดนี้กลับมาการเตรียมพร้อมของก้องชัยเป็นไงบ้าง
ก็เตรียมพร้อมมาดีมากครับเพราะว่าตั้งแต่ โดนน็อกครับก็ประมาณพักประมาณ อาทิตย์หนึ่งครับก็เริ่มซ้อมเลยครับซ้อมรอรายการเลยครับ
ซ้อมรอรายการเลย
ใช่ครับผม
จนกระทั่งรายการออกมาเจอกับคู่ชกคนนี้
ครับผม
โอ้โหไม่ธรรมดา
ครับ
ศึกษาเทปการชกเขามากมายขนาดไหน
ก็ศึกษา หลายรอบดูเทปเขาหลายรอบครับผม
อันตรายตรงไหนบ้าง
ก็มีหมัดนะครับหมัดแล้วก็ลูกส่วนไอ้ ลูกเตะก้านคอเขามีครับแต่ว่า <laughs> ครับผม
วางแผนเอาไว้ยังไงบ้างสำหรับไฟนี้
ก็ไฟล์นี้ก็ ต้องเดินเบียด เพราะว่าถ้าถอยเพราะว่าชาวต่างชาติ <laughs> ถ้าถอยให้เขาจะมีจังหวะต่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือหือ
ถ้าเดินเงี้ยก็เขาจะต่อยแบบไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับผม
ก็ต้องพยายามที่จะเน้นตรงนี้ให้มากขึ้นนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
รูปเกมในช่วง2ยกเป็นไงบ้าง
ช่วงยกแรกก็แบบ <laughs> เหมือนตัวเองเก่งเก่งไปหน่อยครับเพราะว่าไฟต์ที่แล้วโดนน็อกมา
อืม
<laughs> แล้วแบบว่ากลัวตัวเองพลาดเลยครับ
โอ้พลาดด้วย
เพราะยกแรกมันเก่งครับแล้ว มันออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับมันออกอาวุธมันเก้งๆกลางๆครับผม
อ่าฮะ
ครับพอ ยกยก ยกสองมาก็เริ่มแบบว่า <laughs> แบบเราต้องออกอาวุธแล้วอะไรเงี้ยครับก็ต้องแบบไม่ต้องเก่งมากครับผม
อืม
ครับผม
เริ่มจะฟรีขึ้นกว่าเดิม
ใช่ใช่เริ่มจะฟรีขึ้นกว่าเดิม
นะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่โดนหมัดของเขาลงไป ปลายยกอ่ะ
ใช่ครับ <laughs> ก็ ตอนซ้อมก็แบบว่า เพราะว่าเขาศึกษาเขาพอเราเตะถ้าเราเตะซ้ายปุ๊บเขาจะจับเราต่อยเลยครับ
อ่า
เราแบบไอตอนซ้อมเราก็แบบต้องเตะแล้วก็แบบว่ารีบต่อยครับ
ครับ
พอขึ้นไปบนเวทีก่อนไอ้ที่ว่าโดนต่อยร่วง <laughs> ลืมต่อยครับพอเตะปั๊บเขายิ้มร่วงแต่ว่าพอดีมันหมดยกพอดีครับ
ลืม โอ้โหใจหายแวบเลยตอนนั้นเหมือนกัน
ใช่ครับผม <laughs> ครับ
นะยก3ทางโมเสสว่าไงบ้างพี่งาน
ก็เดินครับ ก็ แบบว่า พี่โมเสสบอกว่ามันน่าจะน็อกได้ครับแต่ว่า
อ่าฮะ
<laughs> ผมก็บอกว่าผม บอกว่ามันเก่งไปหน่อยครับแบบไม่ค่อยกล้าออกอาวุธเท่าไหร่ครับ
แต่เราก็เตะขาเขา
ใช่ใช่ว่าตอนเตะขาใช่ครับ
เดี้ยงเหมือนกันนะ
เรา ใช่เตะขาแล้วพอจังหวะซ้ำอะไรเงี้ยเราแบบว่าทำไม่ได้ต่อเนื่องครับมันเขาเลยอยู่ได้ครับผม
อ่าฮะ ตอนครบยกเนี่ยยังมั่นใจไหมว่าชนะ
มันมั่นใจครับเพราะว่าเขาก็ได้แค่ลูกเมาครับเรา เหมือนจะได้อาวุธเยอะแล้วก็ได้เตะขาเขาก็แบบมีอาการเหมือนกันครับ
นะก็คว้าชัยชนะกลับมาได้นะครับผมแต่ว่าข้อบกพร่องของเรานี่ต้องกลับไปแก้ไขอะไรบ้าง
ครับผม ก็คือ ใช่ก็ เก่งมันแบบว่าวันนี้มันเก่งไปหน่อยครับ ก็แบบว่าต้องแบบว่าฟรีสไตล์วันนี้ครับ
ต้องฟรีสไตล์วันนี้
ใช่แล้ว
นะส่วนเรื่องของสัญญา ONE เนี่ยพี่ยังไม่อยากจะพูดถึงอะนะเพราะว่าเราจะ
ใช่ครับต้องทำฟอร์มก่อนใช่ครับผม
ต้องทำฟอร์มอีกหน่อยนะฮะแต่ก็ไม่อยากจะให้มัน โปรแกรมนานจนเกินไป
ใช่ครับก็ต่อเนื่องให้มันแบบว่าไม่นานเกินไปเงี้ย
น้ำหนักตัวสักนิดหนึ่งเป็นไงบ้าง
ก็
มีปัญหาอะไรไหม
126เนี่ยกำลังพอดีนะครับ ร้อย
ไฟนี้ฮะ 126
ใช่ 126ก็กำลังพอดีแต่ถ้า125ก็ต่อยได้เนี่ยแต่ว่าแบบว่า ไอ้ ลดยากยากหน่อยอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
กลัวแล้วแต่ว่าเรื่องค่าน้ำเงี้ยกลัวมันไม่ผ่านอะไรเงี้ย ครับแต่ว่าทำได้ครับ 125ครับผม
นะ ไฟนี้ก็ถือว่าก้องชัยกลับมาแล้ว
แต่ ครับผม
แล้วก็ไฟหน้าก็หวังว่าน่าจะทำผลงานดีกว่านี้
ใช่ครับเพราะว่าไฟล์นี้ก็หยุดไปนานด้วยครับ
ครับผมอยากจะฝากอะไรถึงแฟนมวยบ้างนะฮะในไฟนี้เชื่อว่ากองเชียร์เราเยอะมาก
ครับก็ ฝากกับขอบคุณครับที่ว่ายังเชียร์อะไรเงี้ยครับเพราะว่าแต่ว่าก็ต้องขอโทษว่าไฟล์นี้แบบว่าต่อยไม่ดีเท่าไหร่ครับ แต่ก็ <laughs> เอาชัยชนะมาได้ก็แบบว่าเริ่มเรียกความมั่นใจตัวเองมาได้ครับผม
ครับผมไงก็ไฟหน้าขอให้โชคดีแล้วกันครับ
ก็แล้วใช่ไฟหน้าก็จะทำให้ดีกว่านี้ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว